หม่ำ จ๊กมกเปิดใจหลังทำหล่อเจอกระแสวิจารณ์หนัก หลังจากก่อนหน้านี้ตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกตัดสินใจไปศัลยกรรมหนังตาครั้งแรกในชีวิต เนื่องจากมีปัญหาหนังตาตกบังลูกตาดำ จึงตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัด ด้านมดภรรยาของหม่ำ จ๊กมกได้พาสามีไปตัดไหมออกที่บริเวณเปลือกตา พร้อมเผยคลิปวิดีโออวดชมความหล่อตาหวานฉ่ำของสามี แต่ไม่วายกลับโดนบูลลี่อย่างหนัก ล่าสุดวันที่ สิบสอง สิงหาคม หม่ำ จ๊กมกไปร่วมทอดผ้าป่าการกุศล และการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ศิลปินตลกณสนามฟุตบอล สโมสรนครปฐมยูไนเต็ด จังหวัดนครปฐม โดยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เมื่อกี้แสบตา โดนแดดเมื่อกี้ แสบตามันยังหายไม่สนิท ประมาณ สิบสอง วันแล้ว เป็นยังไงบ้างตอนนี้ พอเหลือกตาคล้ายๆมีใครมาดึงหนังตาก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ พอกระพริบกระพริบมันก็ยังรู้สึก เมื่อกี้โดนแดดยังรู้สึกเลยว่าแสบตา แล้วออกมาแบบนี้พี่มดภรรยาว่าไหม วันนี้หลานก็อยู่ที่บ้านนะ วันแม่เขาก็นั่งกินกัน ออกจากบ้านมาบ่ายสอง มีคนมามอบเงินให้สมาคมตลกด้วยก็เลยมา ตัดไหมหรือยัง ตัดแล้วตัดแล้วตัดตั้งแต่เจ็ดวันแล้ว หมอบอกแผลดีมาก บางคนไปทำมาตาจะดำนะ บวมทั้งสองข้าง แต่นี่เฉยๆแดงอย่างเดียว แต่แค่รู้สึกเหมือนหน่วงๆหนังตาเท่านั้นเอง ยังไม่ชิน แต่ภาพรวมอย่างที่บอกนั่นแหละ คนที่มันชอบ หรือบูลลี่ เออ ถ้าอ่านข้อความอ่านคลิปที่บอกมา แล้วก็ดูหลายๆช่องที่ให้สัมภาษณ์หนังตามันตกมา สี่ถึงห้า ปีแล้ว ก็หาจังหวะไปคุยที่สยามเลเซอร์มา หกถึงเจ็ด เดือน กว่าจะไปทำ ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกัน กลัวเจ็บ กลัวเขาจะอำ กลัวพวกเท่งโหน่งจะอำว่าติดหล่อติดอะไรพวกนี้ จริงๆ ถ้าลองดูภาพเก่าภาพใหม่อ่ะ จะรู้เลยว่าด้านซ้ายเกือบจะปิดตาดำละ ตัดสินใจทำเพราะหนังตาตกจนมีปัญหาแล้วใช่ไหม ขนตามันเข้าไปแหย่ตาดำแล้วน้ำตามันก็ไหล มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่รู้สึกมองดีขึ้น มองเต็มตาขึ้นก่อนหน้านี้เมียกับลูกอยากให้ไปทำนานแล้ว อยากให้ไปทำตั้งแต่ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะตกลงมาอีก ปีสุดท้ายไง ปีนี้ปีที่สี่ ตกลงมาแบบเห็นได้ชัดเลย ลองเปรียบเทียบภาพก่อนผ่าตัด ก่อนไปดึงขึ้นเนี่ย รู้เลยว่ามันบังตาเราไปเหมือนกัน เอ็มออกมาปกป้องพ่อ ก็ประสาลูกนั่นแหละ ลูกก็คือลูกนั่นแหละ แต่บางทีก็ไม่อยากให้ไปตอบมากหรอก ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำ คนก็มีสิทธิ์พูดได้แหละ พูดไปเรื่อยแหละบางที ติดหล่อติดอะไรบ้าง บางทีก็ไม่เห็นว่าที่ทำอะมีปัญหาสุขภาพตาดำ มีเสียเซลล์บ้างไหม ไม่เฉยๆครับ คนคงอยากจะเห็นหน้าเก่าผมมากกว่า เดี๋ยวถึงคราวพ่อแม่คุณเขา เดี๋ยวเขาก็รู้ คนบูลลี่คุณพ่อคุณแม่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นแบบผมเนี่ย หนังตาก็จะตก ก็จะมีไขมันใต้ตา เดี๋ยวก็จะไปผ่าเหมือนผมนั่นแหละ เดี๋ยวผมบูลลี่มั่งเถอะ ได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหม ไม่มีโทรศัพท์ มีแต่ลูกเมียเล่าให้ฟัง เพื่อนมาเล่าให้ฟัง ถึงอ่านก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก เขาคงเป็นห่วงเรามากกว่า แบบว่าหน้าเก่าดีกว่าเหรอ ก็โอเค แล้วแต่คนจะคิด คิดยังไงก็ได้ ภาพรวมๆก็ดี ไม่ได้ซีเรียสอะไร และหากใครจะยกความตาหวานตาวาวไปเปรียบกับลิเกดัง ศรรามน้ำเพชร เจ้าตัวก็บอกว่าบางทีก็หัวเราะตัวเองเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ